เพื่อนๆนะครับชอบแบบไหนมากกว่ากัน ระหว่างตัวนี้นะครับเป็นตัว Mitsubishi Pajero ครับและฝั่งนี้ก็คือตัว Isuzu Mu-X นะครับผม สไตล์ใครสไตล์มันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันนี้มีอะไรมาบ้างนะครับ มาดูใกล้ๆกันเลยนะ ตัวนี้ครับเป็นตัว Mitsubishi Pajero Sport นะครับผมสีขาวสวยๆอย่างนี้เลย แต่งออฟโรดมาให้แล้วนะ มาพร้อมไฟตัดหมอกด้วยล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ดอกยางแบบออฟโรดเลยนะครับผม กระจกโครเมียมนะครับผมพร้อมไฟเลี้ยวนะคิ้วกันศาสตร์ตรงรุ่นเป็น Pajero Sport มาพร้อมมือจับแบบโครเมียมระบบเบรกนะครับ คู่หลังเป็นดรัมนะครับ ส่วนคู่หน้าเป็นดิสมาเลยนะ นะดูด้านหลังกันด้านหลังนี่ก็มีปัดฝนหลังนะครับผมแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังหมด สอง จุดนะ สภาพดีๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่า คันนี้นะครับสีขาวเดิมนะครับผมลูกค้าเก่าดูแลมาอย่างดีเลยนะครับ โอเค แล้วฝั่งนี้นะครับเป็นตัว Isuzu Mu-X นะครับผมสภาพดีๆสวยๆสีนี้หายากด้วยนะมามาดูอีกทีว่ามีอะไรมาบ้างนะครับกระจังหน้าของเดิมของตัว Isuzu Mu-X นะมาพร้อมไฟตัดหมอกด้วย ตัวนี้ได้ล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับผมมาพร้อม ครอบโครเมียมนะและมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับผม คิ้วกันสาดตรงรุ่นมือจับแบบโครเมียมคันนี้ได้ระบบเบรก เป็นคู่หลังเป็นดรัมส่วนคู่หน้าเป็นดิสเบรกนะครับผม มาด้านหลังอะ ไฟเบรกด้วยสามมาพร้อมปัดฝนหลังนะครับ แล้วก็ Mu-X ตัวใหญ่อย่างนี้เลย สีสวยมากๆนะคันนี้สภาพใหม่มากเลยนะครับ ลูกค้าเดิมดูแลมาอย่างดีเช่นกันนะคันนี้งั้นเดี๋ยวเราเปิดราคากันเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Isuzu Mu-X นะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ส่วน Mitsubishi Pajero คันนี้อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผมเพื่อนๆชอบสไตล์ไหนแบบไหนนะครับ ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับผม คุณนนท์รถบ้าน np แปดหนึ่ง เจอกันครับผม